นี่ก็แม่
ส่งที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัด
ความคืบหน้าจากการที่รัฐบาลออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจโควิด -19 ด้วยการจัดนโยบายเราชนะให้ประชาชนผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือยังเข้าไม่ถึงโครงการใดๆที่รัฐบาลเคยจัดสวัสดิการให้มาลงทะเบียนแล้วจะได้เงิน
บางทีเครื่องมันช้าบ้างแฮงบ้างมันก็จะต้องต่อคิวแบบนี้แหละ ก็พยายามที่จะ
7,000 บาทเพื่อนำไปจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการซึ่งเป็นทั้งห้างสรรพสินค้าหรือร้านโชห่วยที่เป็นนิติบุคคลและบุคคลธรรมดา
บริการให้ลูกค้าเราสบายมากที่สุด ถูกต้องครับ ก็ต้องตามจุดประสงค์ของรัฐบาล ก็อย่างเงี้ยสิทธิ์ธงฟ้าก็700 บาท
ซึ่งเงินก้อนแรกของกลุ่มแรกๆจะมีการโอนเข้าแอปเป๋าตังโดยผ่าน
เขาก็จะใช้ 700 บาท แล้วก็ตรงนี้เป็น
G-Wallet
เขาเขียนว่า
แต่สำหรับกลุ่มเปราะบางที่เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนก็ได้เงิน 7,000 บาทจากโครงการเราชนะด้วยเช่นกัน
สิทธิ์เราชนะ ตังเขามี 2,100 ใช้ 2,100
สรุปก็คือใช้สมาร์ทโฟนหรือบัตรประจำตัวประชาชนไปดำเนินการจับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อสินค้าตามร้านค้าที่ร่วมโครงการได้
ก็จะเอาตรงนี้อันนี้แบ็ค 700 สมมติว่ามันออกมา 2,000 บาท แล้วเรามีคูปองเงินสดเมื่อกี้ 700 บาท
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนายจาตุรนต์เหลืองสว่าง
ลูกค้าก็จะต้องเติมเงินสดอีก 1,300
คุณอูกรรมการผู้จัดการบริษัทสหแสงชัยมาร์เก็ตติ้งจำกัดตั้งอยู่ที่เลขที่ 21/39-40 ถนนคลองคะเชนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรได้พาไปดูบรรยากาศของประชาชนที่พากันมาซื้อของเข้าแถวเพื่อซื้อสินค้าในแต่ละวันประมาณ
ไม่มีการผ่อนตังครับ สุราบุหรี่อย่างเงี้ยซื้อไม่ได้ครับ ใช่ฮิตก็อันดับหนึ่งก็น่าจะข้าวสาร กับน้ำมันพืช น้ำตาลทราย ผงซักฟอก ปรับผ้านุ่ม
500คน
แล้วก็ผงชูรสนี่ก็ขายดี
โดยร้านค้าแห่งนี้เป็นร้านค้าปลีกส่ง
เครื่องครัวนี่แหละขายดี
ขายให้ลูกค้ารายย่อย
ที่นี่ขายปลีกขายส่งครับ
ซึ่งเข้าโครงการที่รัฐบาลสำนักงานพาณิชย์
ก็จะมีลูกค้าซื้อไปขายต่อด้วยไปล็อกเครื่องครัวจะเห็นหมด
จังหวัดพิจิตรมาชักชวนและแนะนำทุกโครงการ
จะมีน้ำมันพืชมีเครื่องปรุง มีซอสปรุงรสเนี่ยครับ
ซึ่งนายจาตุรนต์หรือคุณอูกรรมการผู้จัดการบริษัทสหแสงชัยมาร์เก็ตติ้งเล่าให้ฟังถึงโครงการที่เข้าร่วมกับรัฐบาลในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ
กะทิ กับปลากระป๋อง ของแห้ง มี 800คุณป้าซื้ออะไรมั่งครับ แล้วจะเอาอะไรเพิ่มไหมมีข้าวสาร1 ออนไหม
ว่าร้านของตนเองเข้าร่วมโครงการหนึ่งคือโครงการธงฟ้าประชารัฐซึ่งเป็นโครงการช่วยเหลือประชาชนชั้นรากหญ้าอย่างแท้จริง
พอเครื่องคิดเลขหมด ยอดขายก็ดีขึ้น
ได้เงินคนละ 200-300 บาทต่อเดือน
ผมก็จ้างงานมากขึ้น
ส่งเงินจ่ายตรงเข้าในบัตรประจำตัวประชาชนหรือสมาร์ทโฟนไม่ผ่านกระบวนการขั้นตอนที่มีค่าดำเนินการ
เนี่ยฮะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังลูกค้าเนี่ย สมัยก่อนถ้ามี 300 ก็ซื้อกระสอบเดียว
ถึงมือชาวบ้านแบบเต็มๆได้เงินต่อคน
ถังเดียว วันนี้
200-300 บาทต่อเดือน
675 700ซื้อ3 กระสอบซื้อ 3ถัง
สมมติว่าครอบครัวหนึ่งมี 3-5 คนก็ได้รวมกัน 1,500บาทก็นำมาซื้อข้าวสารน้ำตาลน้ำมันพืชผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวดีขึ้นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มกำลังซื้อฐานรากให้กับประชาชน
ก็ซื้อเยอะขึ้น แล้วก็ต้องเลือกของสูงๆเนี่ยครับเพราะว่าเป็นสินค้าขายดีที่นี่ ข้าวสาร น้ำตาลน้ำมัน อันนี้ซื้อไปขาย นี่ก็แม่